Hollywood Game Night Thailand Super Champ
I'm not that bad, but why you are so hard? Do everything, but you can't get so hard. Not anything, not anything that will make you okay. น้องห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสางก็บ่อยากไกล หากเท่าไร หากเท่าไรได้ยิน บอก Waiting for you my love. Thank you. Thank you very much. See you again tomorrow.
ดูเป็นคน
ขอบคุณมากครับคุณแซคชุมแพ
แค่เวอร์ชั่นปกติยังฟังไม่รู้เรื่องเลย
แต่ก็ดู
มีภาษาอังกฤษด้วย
มีภาษาอังกฤษด้วย
อันนี้เปลี่ยนเนื้อท่อนเวลาที่เราไปทัวร์ต่างประเทศนี้
อ๋อ
ไหนลองให้ฟังอีกทีดิ
ไม่เอาดิเดี๋ยวไปกอเทปฟังดีกว่า
กลับมาสนุกกันต่อนะครับ Hollywood Game Night Thailand Super Champ ทุกวันอาทิตย์ครับ ทางช่อง MONO29 แห่งนี้นะครับ หลังจบ Premium Blockbuster ก็มาปาร์ตี้กัน นี่เกมสุดท้ายแล้วนะเกมสุดท้ายแล้วคะแนนต้องเรียกได้ว่าเอาให้เต็มที่เพราะข้อละ 5 คะแนนกับเกมนี้ครับ จัดให้ท่า วิธีการเดี๋ยวเราบีบทีมลูกทุ่งก่อนเพราะว่าลูกทุ่งคะแนนนำได้เล่นก่อน ดูเขาเลยว่าเขาจะนำไปเท่าไหร่แล้วเราต้องตีตื้นมาเท่าไหร่นะครับจะมี2คนมาอยู่ตรงนี้คนหนึ่งเล่นเป็นหุ่นเฉยๆอีกคนหนึ่งอยู่ข้างหลังซ้อนหลังเสร็จเรียบร้อยผมจะให้คำใบ้คำใบ้คุณเห็นปุ๊บคุณจัดท่าเพื่อนข้างหน้า จนเพื่อนๆที่เหลืออยู่ตอบได้ทั้งทีมตอบได้ปุ๊บเปลี่ยนท่าใหม่ หนึ่งท่าได้5คะแนน ถ้าเปลี่ยนหนึ่งท่าได้5คะแนนเปลี่ยนท่าบ่อยไหมครับ
ผม ไวครับไวครับ
ที่พี่ไทยสนิทกับผมแล้วเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนนี่มือยันอย่างนี้เลยได้ 10-20 นาทีเดี๋ยวนี้มือสอดใต้หมอนอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ทางนี้รู้แล้วนะใครจะเป็นหุ่นครับตกลง
แนะนำให้พี่ไฮเป็นหุ่น
ไม่ฉันจะตอบ
ความรู้เยอะ
คุณอย่ามาบงการชีวิตฉันสิ ฉันเป็นพยาบาลนะ
ใจเย็น
คนที่ว่าร่างกายจะเป็นหุ่นได้ดีที่สุด
ใคร
คุณแซค
จริง
คุณแซคยืนข้างหน้าไม่รู้ว่าทำอะไร
บางครั้งผมก็มีสมองเหมือนกันนะฮะ
แต่ท่าคุณมันจะชัดไงด้วยความผอมเขาจะเห็นชัด
ชัดเจน
คุณแซคเป็นหุ่น ใครจัดท่า
เอามาเลยครับพี่
นี่ แซค
พ่อหนูขอลองกับแซคได้ไหม
ไม่เอา
เฮ้ย
ใครจะเป็นคนจัดท่า
ให้น้อง
เจนนี่เหรอ
ตอบนะตอบเยอะๆนะ
พี่แป้งจัด
ได้เหมือน
พี่แป้งก็ได้พี่แป้ง
พี่แป้งมาดีกว่า
พี่แป้งจัดท่าเฮ้ยเอาละ ก่อนที่เราจะเริ่มแซก แซกนี่แป้งแป้งแซกนะ
ดีฮะผมชอบทาแป้งพอดี
พร้อมนะครับ
ท่านคะเปลี่ยนได้ไหมคะ
เปลี่ยน
อะไรฮะ
ให้
ให้
โอ้มันดีอยู่แล้ว
ให้น้องเจนดีกว่า
พี่จัดให้น้องยืนนิ่ง
ให้เจนนี่ดีกว่า
ยืนให้นิ่งยืนให้นิ่ง
พร้อมนะ
ครับครับ
เตรียมตัวเริ่มนะข้อละ5คะแนนเลยนะเตรียมตัว เริ่ม
เฮ้ยแห่นางแมว
แห่นางแมว
เฮ้ยมีเหมียวด้วยเหรอ
อดขวดน้ำ
ตักบาตรมีความสุขมากๆนะ
ครับ
มีความสุขเอารดน้ำสัง
รดน้ำสัง
ตายตายก่อนตายบังนะ
อ๋ออาบน้ำศพ
ยังไม่ถูกล้างหน้าศพ
เหยียบแล้วก็ร้อนเหยียบแล้วก็ร้อนเหยียบ
ลุยไฟ
ร้อนด้วยร้อน
ลุยไฟลุยไฟ
มีครับว่าลุยไฟครับ
อะไรอยู่ไม่ใช่วิ่งเหยียบลุยไฟไม่ใช่วิ่งลุยไฟไม่ใช่วิ่งช้ากว่าวิ่งอะ
ห้ามไป
เดินลุยไฟ
เดินลุยไฟถูกต้องไป
มีแต่โขนเหรอ
ไอ้
ผี
ผีอะไร
ไล่ผี
ไล่ผีปอบ
ไล่ผีปอบถูกต้องไป
อะไรวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อบวชนาคบวชนาค
บวชที่บวช
อุปสมบท
อ่ะไม่ใช่บวช
แห่นาค
แห่นาคได้
โอ้ยไปอมสิอมอมไปอม
อมเหรียญ
อมอุ้ยกลางคืนกลางคืนอ่ะ
พระจันทร์
อมจันทร์มีครับ
อมจันทร์
ราหูอมจันทร์ได้
อุ้ยอุ้ยขอโทษนะครับ หูยาวเลย
เปรตไล่เปรต
อันนี้เอามานี่ของฉันนะของฉันของฉันไอ้นี่ของฉัน
ทิ้งเปรต
ชิงเปรต
อะไรวะ
ทำไมหน้าดำ
โดนคอ
ห้ามพูดทำท่าเดียว
หน้าหม้อ
หน้าหม้อ
ไม่ใช่เงิน
อุ้ยอย่าพูดถูกต้องอยู่แล้ว
สร้อย เหล็ก แก้ม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
คัน
พระเครื่อง
วัน
สอด
จัดแต่ท่า
อาจจะเอาเบี้ยนเบี้ยนอุ้ยยากมาก
ข้าม
ผีเข้า
ไล่ผี
ไล่
พรมน้ำมนต์
เข้าทรง
มีทรงมีทรง
ร่างทรงร่างทรง
ไม่มีมีทรงอย่างเดียว
ทรงเจ้า
ทรงเจ้าได้ไป
อุ้ยตายแล้ว นั่งลงไป
ลอย
ลอยกระทง
ลอยอะไร
ไล่คาน
ลอยอังคารได้ไป
อะไรวะ
นี่จะ
เอานั่งลงนั่งลง
หมดเวลา
ลอยกระทง
เขาได้ไปทั้งหมด 10 ข้อ
10 ข้อเลยเหรอ
10 ข้อคูณ5เท่ากับ50บวกเก่าอีก 23 ตอนนี้เขานำอยู่ 73 คะแนน เพราะฉะนั้นพวกคุณเนี่ยใน 90 วินาทีต้องทำให้ได้ 12 ข้อ
โอ้โห
12 ข้อตะกี้เขาหมวดพิธีการต่างๆของพวกคุณง่ายขึ้น
อะไร
การแสดงโชว์
โอ้ยง่าย
การแสดงโชว์มันคือโชว์อะไรบ้างลองนึกดูเอาใครสองคนใครเป็นหุ่น
เฮ้ยเอาที่โง่ๆเป็นหุ่น ฉลาดต้องตอบไอ้แชปไป
พี่แชปเป็นหุ่นพี่แชปเป็นหุ่นอยู่ตรงนี้อ๋อพี่ปูจัดท่าเหรอ
จัดท่า
จัดท่า
เอ๊ะหรือใครจะมาจัดท่าหรืออีจะจัดท่า
หนูเตี้ยไงมันไม่
เตี้ยไม่ได้นี่แบบเอานี้ไปจัดไหม
หนูจัดท่าไหม
ดูหุ่นถ้าจะชื่นใจ
เฮ้ย แต่ว่าไอ้คนจัดท่านี่สำคัญมากเพราะว่าถ้าเกิดว่าจับถูกปุ๊บเนี่ยมันจะตอบได้ง่าย
พี่ปูดูฉลาดกว่าเพื่อน
พี่ไทยเอาให้มึนเลย
พอไหมช่วยๆกันนะ12 ข้อเท่านั้นเองทำได้
โช
ว์การแสดงอะไรบ้างพร้อมแล้วเริ่ม
เยาวราชเพียบเยาวราช
โชว์
สิงโต
โชว์จีน
ใช่ครับโชว์จีนงิ้วมี
โชว์มอเตอร์ไซค์ไต่ถัง
มอเตอร์ไซค์ไต่ถังไป
ตุ้งแช่
สิงโต
เชิดอะไรนะ
สิงโต
เชิดสิงโต
ดีๆครับฟิลิป
มายากล
มายากลโอ้โห
เตรเตรเตร
โชว์ลิเก
ลิเก
โขน
ลำตัดโชว์ลำตัด
แนวนี้เลยแนวนี้เลย
อ๋อโชว์
หุ่นเชิดหมอลำ
หมอลำ ทำท่า
อย่างนี้ต้องไปแถวสีลมครับผม
โชว์โชว์มองเอ้ยโชว์อะไรวะเฮ้ยไอ้โหดมาโหด
ขวด
ฮะ
เปิดขวดปิงปองปิงปอง
โชว์ลำ
ปิงปอง
เฮ้ย ได้ไงวะ
เฮ้ยอันนี้ตามชายหาดตามชายหาดเลย
อ๋อโชว์
ไฟโชว์ไฟ
ไฟอะไรฮะมีไฟ
กระบองไฟกระบองไฟโชว์ลำกระบองไฟ
อ้าวห้าม
อันนี้อย่างนี้อย่างนี้
โชว์กระบองไฟ
อะไรล่ะอะไร
ควงกระบองไฟ
ควงกระบองไฟได้
เดี๋ยวทางใต้เลยทางใต้
แล้วมโนราโชว์มโนรา
ห้ามพูดห้ามพูด
โอ้โหซาฟารีซาฟารีเลย
โชว์โลมา
ห้ามพูดห้ามพูด
ไปทางใต้อีกแล้วเว้ย
หนังตลก
หนังตลก
ตลก
เอ้า
หมดเวลา
อันนี้อะไรอันนี้อะไร อันนี้อะไร
ระบำหน้าท้อง
ระบำ โอ้ย ไม่น่าหมดเวลาอยากดูอันเนี้ย
ใครตอบอะไรปิงปองถูกใครตอบ
นี่
โอ้โห นี่เคยไปดูเหรอลูก
ต้องบอกก่อนนะฮะ ว่าตะกี้นี้ทุกคนร่วมกันเป็นทีมในการที่จะตอบนะเขาก็พยายามทำให้ดีที่สุดบางคนอาจจะไม่เคยรู้จักผู้ใหญ่ไม่รู้จักเลยว่าโชว์ปิงปองเป็นไง
เรารู้จักได้ไงอ่ะ
เปิดมานี่ไปไม่เคยเห็นเลย
เอางี้นะเคยดูหรือเคยทำ
ผมมีแต่เคย
ไออันที่ผมว่าเขาที่เขาโชว์อ่ะอันที่ดังสุดคือน่าจะยิงปิงปองใช่ไหม แต่ว่า
มีเป่าลูกดอกด้วย
ไออินมาถึงเปิดขวดเปิดขวด ไอเราบอกโอ้โหอิน เซอร์ไพรส์มากทำไมถึง
คืออย่างนี้ค่ะตอน inbudokan อ่ะที่เป็นวงผู้หญิงล้วนอ่ะแล้วไปคอนเสิร์ตที่ แล้วเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยเขาบอกว่าในที่ตรงเนี้ยมันมีเปิดขวดมีแบบ เลยนะเว้ยไปจ่ายตังค์เข้าไปดู เข้าไปดู เขาเปิดขวดงัดขวดเปิด
แล้วเอามาซ้อมที่บ้าน เป็นโชว์ของinbudokan
อ่ะถ้าทีมชนะนะครับจะได้1แต้มทีมแพ้จะไม่ได้แต้มเลยนะครับและคุณต้องทำได้12คุณได้ไปทั้งหมด11แพ้ไป71ต่อ73นะครับทีมลูกทุ่งเข้าแจ็คพอต ทีมนี้ครับคุณเข้าสู่รอบแจ็คพอตแล้วมี 100,000 บาทเดิมพันอยู่คว้าไปได้เอาไปบริจาคได้เลย2คนขึ้นมาตอบ2คนมาใบ้เอา2คนไหนตอบ
พี่ตอบ
พี่ตอบแล้วก็ใครอีกคนหนึ่งพี่ไฮาย กับแซกเหรอ
ผมอยู่เฉยๆดีกว่าครับ
แล้วจะยกมือทำไม
แล้วก็เรา
ตอบ
สองคนเลย
ตอบ2คนใบ้2คน
ตอบดีกว่าหนูกับแม่
เอาใคร
เอาสองคนใบ้
อ๋อได้
ตกลงพี่ไฮายกับแป้งเหรอตอบเหรอ
ไม่หนูกับเจนนี่ตอบ
โอเคแล้วก็พี่แจ็คกับแป้ง
เราต้องแยกกันแม่ตอบหนูใบ้
เดี๋ยวเราเข้าโฆษณากันสักครู่
สรุปไปแล้วฮะสรุปไปแล้ว
100,000 บาทอาจจะไปแล้วสะสมได้เยอะเลยนะเพราะตอนนี้เขามีอยู่เท่าไหร่
8,000
8,000 108,000 บาทดูเยอะเลย
ที่เราโอนไปนี่ไปไม่ถึงนะ
เป็นแชมป์อะไรสมัย
ตกลงสรุปให้คุณผู้ชมดูใครจะเป็นคนตอบ2คน
พี่
เดี๋ยวเราเลือกทีดีไหมเดี๋ยวเราไปก่อนเราก็เลือกทีได้
เดี๋ยวเราไปปล่อยปลากันสักครู่เดียวเท่านั้น และเดี๋ยวเรากลับมาดูว่าแจ็คพอตจะเอาไปได้หรือไม่สักครู่เดียว
ค่ะเกมจัดให้ท่านะคะเอาจริงเหนื่อยแทนนะเหนื่อยแทนคนจัดแล้วก็คนโดนจัดแต่ว่าคนตอบก็เหนื่อยเหมือนกันพอเราเห็นท่าปุ๊บแล้วก็แบบพยายามตอบให้ได้มากที่สุดตอบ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 ถึงจะผิดแล้วก็ตอบไปก่อนจนสุดท้ายเราก็ชนะอีกแล้วจะทำให้เราแบบว่าผ่านไปในสู่รอบแจ็คพอต สุดยอด